เดี๋ยววันนี้พามาดู ข้าวกข41นะครับ อายุประมาณ 1 เดือน อาการที่เห็นคือเป็นเชื้อราครับเป็นใบจุดแล้วก็ใบไหม้ อาการที่เห็นเริ่มแรกจะเป็นจุดๆก่อนนะครับ แล้วพอเชื้อรามันเริ่มลามเริ่มขยายเนี่ยมันจะเป็นตาใหญ่ๆแล้วมันจะลามไหม้ทั้งใบทั้งนั้นนะครับ พอมันเป็นเยอะๆมันก็จะแห้งทั้งกอยุบลงเลย เป็นลาหลุมนะครับ เนี่ยใบไหม้ครับ โดยเฉพาะพันธุ์กข41เนี่ยจะอ่อนแอกับโรคใบไหม้อยู่แล้วนะครับ จากการสอบถามเบื้องต้นก็คือ นาแปลงนี้ เขาจะ ทำการ หมักดินไว้ก่อน แล้วก็ เว้นไว้หน้าหนึ่งไม่ได้ทำนะครับมาทำ หน้านี้แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยยูเรีย ซึ่งทำให้ข้าวมันงาม สำหรับการ ป้องกันและรักษา ข้าวที่เป็นโรคใบไหม้นะครับ ในกรณีที่ ยังไม่เป็นนะครับ ก็พยายาม หลีกเลี่ยงไม่ใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงจนเกินไป เพราะทำให้ข้าวมัน อ่อนแอ แล้วก็ถ้าเกิดข้าวมีการ พบว่ามีการระบาดของโรคใบไหม้แล้วนะครับ ก็แนะนำ ให้ใช้สาร ไตรไซคาโซน บวกกับสารไพราโคสโตบินนะครับ สารไตรไซคาโซนก็จะช่วยรักษา อาการของโรคไหม้ ส่วนสารไพราโคสโตบินก็จะเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งการลุกลามไม่ให้สปอร์ของเชื้อราเนี่ยฟุ้งกระจาย แล้วก็เป็นการทำลายสปอร์นะครับ ก็แนะนำให้หมั่นสำรวจแปลง โดยเฉพาะช่วงที่มี หมอกลงจัดๆในตอนช่วงกลางคืนและตอนเช้านะครับ และช่วงสายๆมีแดดร้อนเนี่ยมันจะเหมาะที่เชื้อรามันจะแพร่ระบาดได้รวดเร็วนะครับ ก็ฝากให้คนที่ทำนาหมั่นสำรวจแปลงนะครับ และพยายามฉีดสารป้องกันกำจัด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ